วันนี้กรมการข้าวได้มีการจัดประชุมคณะทำงาน โครงการยกระดับเกษตรแปลงใหญ่ ด้วยเกษตรสมัยใหม่แล้วก็เชื่อมโยงตลาดนะครับ วัตถุประสงค์จริงๆแล้ววันนี้ เพื่อจะชี้แจงทำความเข้าใจกับคณะทำงาน ให้มีความเข้าใจในโครงการ โดยหลักการแล้วก็คือ วันนี้คนของกรมการข้าวต้องลงไปทำงานในพื้นที่ ไปให้คำแนะนำปรึกษากับพี่น้องเกษตรกรที่ทำการเกษตร โดยเฉพาะการทำนาที่รวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่เนี่ยให้มีการ ยกระดับ การทำนาของตัวเองด้วยด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในการปฏิบัติในนาของตัวเอง หรือการใช้เครื่องจักรเครื่องมือ ที่ทันสมัยยิ่งขึ้นจะไม่เหมือนแบบเดิมแล้ว โดยมุ่งหวังที่จะให้เขามีการรวมตัวกันในเรื่องของการผลิตการจัดจำหน่ายข้าวของเขา การตลาดข้าวของเขาแล้วก็การบริหารจัดการ โดยหลักการแล้วก็คือ หลังจากที่เรานำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่หรือเครื่องจักรสมัยใหม่เนี่ยจะต้องตอบโจทย์ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตได้ การเพิ่มผลผลิตก็ต้องทำเรื่องของคุณภาพของข้าวก็ต้องดีขึ้น แล้วก็สามารถบริหารจัดการตลาดได้ด้วย ทั้งนี้ทั้งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวนาก็คือเขาก็ต่อไปเขาจะยืนอยู่ด้วยตัวของเขาเองด้วยความยั่งยืน ก็คิดว่าน่าจะขับเคลื่อนได้ตามเป้าหมายที่ทางรัฐบาลได้มอบนโยบายนี้ให้